อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะ GURU จราจรกับธีรนุชยอดนุ่นมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับข้อมูลสภาพการจราจรสดๆ แบบเรียลไทม์เพื่อประกอบการตัดสินใจเลือกใช้เส้นทางในเช้าวันนี้ของคุณค่ะ เช้านี้นะคะ หลายเส้นทางในกรุงเทพมหานครรถเยอะแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิภาวดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัชดา ไม่ว่าจะเป็นสุขุมวิทหรือว่าเพชรบุรีนะคะ ปริมาณรถเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาใช้กันหนาแน่นแล้วทีเดียวค่ะ เราจะไปตรวจสอบสภาพการจราจรสดๆนะคะ ในพื้นที่ฝั่งใต้ของกรุงเทพมหานคร ที่ถนนสาทรเหนือกับ GURU จราจรในพื้นที่คุณเฉลิมสิริหนูดีค่ะ
ค่ะคุณธีรนุชคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะคุณผู้ชม GURU จราจรกับเฉลิมศิริค่ะแหมเช้าวันนี้กรุงเทพมหานครอากาศค่อนข้างหนาวมากเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบสภาพการจราจรกันสดๆค่ะที่แยกสาทรสุรศักดิ์ซึ่งในขณะนี้เริ่มมีปริมาณรถมากกันแล้วละค่ะโดยรถนะคะที่มาจากฝั่งธนบุรีค่ะเพื่อที่จะข้ามสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะเข้าสู่ถนนสาทรเหนือผ่านแยกสาทรสุรศักดิ์นะคะเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังแยกนรินทรในขณะนี้มีปริมาณรถมากติดขัดสะสมกันแล้วละค่ะเนื่องจากนะคะมีการจอดรับส่งผู้โดยสารนะคะบริเวณรถไฟฟ้า BTS สุรศักดิ์นะคะรวมถึงในช่วงเวลานี้นะคะมีพ่อแม่ผู้ปกครองทยอยเดินทางมาส่งบุตรหลานนะคะกันที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนค่ะนี่จึงเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้ถนนสาทรเหนือตอนนี้นะคะมีปริมาณรถมากติดขัดสะสมสามารถเคลื่อนตัวตามกันได้เรื่อยๆตามจังหวะสัญญาณไฟจราจรเท่านั้นค่ะส่วนรถที่มาจากถนนสุรศักดิ์นะคะซึ่งรับรถมาจากถนนสีลมเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังถนนเจริญราษฎร์นะคะเข้าสู่ถนนพระรามที่3ในขณะนี้มีปริมาณรถน้อยคล่องตัวค่ะสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างสบายๆเลยล่ะค่ะและนี่นะคะก็คือสภาพการจราจรโดยรวมบริเวณแยกสุรศักดิ์สาทรในเช้าวันนี้ค่ะช่วงนี้กลับไปที่คุณธีรนุชค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ พักกันครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม5อันดับเส้นทางวิกฤตในเช้าวันนี้ค่ะ
แพรวแจกใหญ่ส่งท้ายปี มหกรรมของขวัญสุดพิเศษจากนิตยสารแพรวรวม 193 ชิ้น มูลค่า 574,077 บาท รวมทุกสิ่งที่คุณอยากได้มาแจกกันง่ายๆ ในแพรวฉบับ 10 ธันวาคม 2557 เพียงเปิดนิตยสารแพรว เลือกของขวัญที่คุณอยากได้ กรอกข้อมูลให้ครบ คำตอบใครโดนใจคณะกรรมการ รับของขวัญสุดพิเศษจากแพรวไปเลย ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 25 มกราคม 2558
และช่วงนี้มาติดตาม 5 อันดับเส้นทางวิกฤตในเช้าวันนี้นะคะ เริ่มกันที่อันดับ 5 เลยค่ะ ได้แก่ถนนอโศกมนตรีนะคะขาเข้าจากอโศกเพชรมุ่งหน้าอโศกสุขุมวิทค่ะ รถมากท้ายสะสมอยู่ที่แยกอโศกเพชร อันดับที่ 4 นะคะ ถนนราชปารภค่ะ มุ่งหน้าถนนราชดำริไปแยกราชประสงค์ การจราจรติดขัดตรงหน้าตลาดประตูน้ำค่ะ ประกอบกับในชั่วโมงเร่งด่วนเช้ามีรถไฟเกือบ10ขบวนวิ่งผ่านแล้วก็ตัดกระแสการจราจร อันดับที่ 3 วงเวียนหลักสี่นะคะ ติดสะสมจากจุดกลับรถใต้สะพานหน้าราบ 11 ขวางรถเมล์แล้วก็รถตู้ที่จะเข้าป้าย อันดับที่ 2 ค่ะ ถนนบรมราชชนนีจากแยกอรุณอมรินทร์ข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเข้าถนนราชดำเนินรถหนาแน่นเจ้าหน้าที่เปิดช่องทางพิเศษเพื่อเร่งระบายค่ะ และอันดับที่ 1 นะคะ วิกฤตที่สุดเลยค่ะในช่วงเวลานี้ได้แก่ถนนพระราม 4 นั่นเองค่ะ จากหัวลำโพงมุ่งหน้า 3 ย่านนะคะ มีปัญหาในเรื่องของจุดตรงศาลาแดงค่ะ แล้วก็รวมถึงรถที่จะเข้าสีลมก็มีปริมาณหนาแน่นด้วย คำแนะนำในเรื่องของเส้นทางเลี่ยงนะคะ แนะนำให้คุณเลี่ยงไปใช้ถนนเลียบคลองพระดุงกรุงเกษม ถนนเจริญเมืองลัดเลาะซอยจรัสเมืองออกพญาไทมาเชื่อมพระราม 1เพื่อที่จะเข้าสู่ใจกลางเมืองจะได้รับความสะดวกกว่ามากค่ะ พักกันครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
แผ่นดินไหวภาคเหนือ อาถรรพ์เลข7ทำเตียงหักสอบปิดตำนานรักรอบสอง หนุ่มสาวแห่ขอลูก อุ๊ยป้าเขามาขอลูกกันค่ะ น้ำท่วมทางภาค มาได้ไงเนี่ยพี่หนูไปด้วย รู้ข่าวแม่นยำพร้อมกัน
M2F แจกฟรีทั่วประเทศแล้ววันนี้
รายการ GURU จราจรโดยทีมงานโพสต์ทีวีนะคะ เปิดอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ในการที่คุณจะสามารถตรวจสอบข้อมูลสภาพการจราจรสดๆ แบบเรียลไทม์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่าน Facebook Fanpage GURU จราจรนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์แล้วก็ติดตามข้อมูลสภาพการจราจรกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับGURU จราจรในช่วงเย็น 16:55 น.สวัสดีค่ะ